มันกลัวมันไม่กล้ามา
ไอ้หนู ไอ้ดูเอ้ย เอ้ยสูงนะเว้ย สูงสูงอย่าไปจับทำไมอย่าไปจับ สูง สูง
หมดแล้วครับ
สูง ไอ้หนูไอ้หนูกอดเขาไว้เลย เออเร็วๆไอ้หนูเร็วๆเขารอชมมึงดู เขารอชมอยู่เนี่ยเพียบ ค่อยๆมาหนูค่อยๆคลายเชือกลงมา เออค่อยๆคลายเชือกลงมา ไม่ต้องห่วงเขา safe ไปแล้วเขา safe ไปแล้ว ยังไม่พอ เฮ้ยมันดึงเชือกไปไหน มันจะดึงเชือกไปไหน ดึงเชือกขึ้น เอาปล่อย เอาลงหลังขอลงหลัง โอ้ยคนกลัวมันกลัวนะเว้ยบอกให้ไปว่ามัน
แล้วมึงอยากจะลงหน้าอีก มึงก็ลงหลังดิ ลงหลังมา
ผม นักเรียนพิทักษ์สันติธนินวัฒวี
เรียกสัน
ปล่อยตัว ขอครับ
เออขาตึงขาตึงไว้เออ เหยียดขาตึงไว้ตึงไว้ขายันไว้ ขายันไว้ค่อยๆคลายเชือกเออ ล็อกเออ โดดนั้นล็อก เออ
เสียฟิวตั้งแต่จะโดนแล้วล้มแล้ว
ถอยมาเลยดึงถอยหลังออกไป เอาเปลี่ยนตัวแล้วเนี่ย
นี่ท่านดีผู้มีแก้ว ครับ เย้ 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 เย้
ถอยหลังลงไปเลย
เห็นหน้าเราเมื่อติดหรอ
เยอะนะ ครับ เอาไอ้เจมันโดดตอนไหนวะ อ๋อ โดดนานแล้วใช่ไหม ฮะ
พี่น้ำแว่น
ตาม ธงชัย
ล็อกไว้
ผม
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
ผม นักเรียนนายสันติ ทูล แก้วเกต หมายเลข 31 พร้อมที่จะโรยตัวจากที่สูงแล้วครับ
พอจะเบรกก็เอาแขนเข้าตัว เออ พอจะเบรกเอาแขนเข้าตัว
โอ้ มาดิ มาดิ มาดิ
เรียบร้อยแล้วพี่
โอ้ ผมชนิด